หลายคนเคยได้ยินประโยคที่ว่าเกษียณให้ได้ หนึ่ง BTC ก็พอแล้ว ฟังแวบๆมันดูเท่ดีนะ ดูเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้กว่าการเก็บเงินสดเป็นล้านล้านบาท แต่พอเริ่มคิดจริง ๆ มันก็ทำให้รู้สึกแปลกใจว่า เอ๊ะ มันพอจริงเหรอวะ หรือมันเป็นแค่คำพูดเท่ๆ ที่ฟังดูเป็นไปได้เพราะราคา BTC มันขึ้นมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา เพราะถ้าถามแบบตรงๆเลยว่า เกษียณด้วย หนึ่ง BTC พอไหม คำตอบมันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันเกี่ยวกับทั้งระบบเงิน ค่าใช้จ่าย ความเสี่ยง การใช้ชีวิต และอนาคตที่ไม่มีใครตอบได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับทุกคน นี่คือ TAEMI MONEY พื้นที่ที่เราจะเรียนรู้ เติบโต และอัปเกรดการเงินไปด้วยกันแบบไม่กดดัน ไม่ซับซ้อน แค่รู้มากขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ
ก่อนอื่นต้องยอมรับความจริงก่อนว่า คนรุ่นนี้ต้องการเงินเกษียณมากกว่ารุ่นพ่อแม่เยอะมาก ไม่ใช่เพราะเราใช้เงินฟุ่มเฟือยกว่า แต่เพราะค่าครองชีพมันวิ่งแบบจรวดทุกปี และรายได้วิ่งแบบเต่า บางคนเงินเดือนขึ้นปีละพัน แต่ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าเดินทางขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ยุคก่อนคนเกษียณมีบ้าน มีเงินเก็บ มีสวัสดิการ แต่ยุคนี้อะไรๆก็ต้องซื้อเอง ฉะนั้นคำถาม หนึ่ง BTC พอไหม มันไม่ได้ตอบง่ายๆว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ต้องถามกลับก่อนว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนตอนเกษียณ การคิดว่า หนึ่ง BTC พอ มันใช้ตรรกะจากภาพเดียวคือ Bitcoin จะขึ้นไปถึงราคาสูงมากๆในอนาคต จน หนึ่ง BTC มีมูลค่าเทียบเท่ากับการเก็บเงินสดหลัก สิบ ล้านหรือหลักร้อยล้าน แต่ในความเป็นจริง มูลค่าของ BTC ไม่ใช่แค่เรื่องราคาขึ้น แต่มันคือเรื่องว่าค่าเงินเฟ้อจะทำลายเงินบาทมากขนาดไหนด้วย ถ้าปี สองพันสามสิบห้า เงินเฟ้อแรงจนเงินบาทมูลค่าหายครึ่งหนึ่ง การถือ หนึ่ง BTC อาจจะเพียงพอก็ได้ เพราะ BTC ไม่ถูกลดค่าตามรัฐ แต่ถ้าโลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจแบบหนัก จนเทคโนโลยีเงินดิจิตอลอื่นๆ เข้ามา disrupt หรือการใช้งาน BTC ไม่ได้โตตามที่คิด มันก็อาจไม่พอ อีกอย่างที่ต้องคิดคือ หนึ่ง BTC นี่มันเป็นเป้าหมายที่คงที่ แต่ค่าใช้จ่ายของคนไม่ได้คงที่เลย ยิ่งอายุเยอะ ค่าใช้จ่ายสุขภาพจะมากขึ้น ค่าใช้จ่ายเดินทาง ค่าใช้จ่ายซ่อมบ้าน เรื่องที่คิดว่าไม่ต้องใช้ สุดท้ายก็ใช้หมด และลองคิดดูนะ คนส่วนใหญ่เกษียณตอน ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี แต่ต้องใช้เงินต่ออีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ซึ่งยาวแบบโคตรยาว แล้วระหว่างนั้นจะมีเงินเข้ามาใหม่ไหม ถ้าไม่มีเลย หนึ่ง BTC ต้องแบกค่าครองชีพทั้งหมด ซึ่งฟังดูเสี่ยงเหมือนกันนะ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การมองเป้าหมายเป็น หนึ่ง BTC มันดีตรงที่ทำให้คนเริ่มวางแผน เห็นภาพชัดกว่าการพูดว่าเก็บเงินเยอะๆไว้ก่อน เพราะคำว่าเยอะคือแค่ไหนล่ะ ไม่มีใครรู้ แต่ หนึ่ง BTC มันคือเป้าหมายชัดเจน มีจำนวนจำกัด ชัดเจนกว่าเงินสดที่ถูกเฟ้อทุกปี แล้วก็ต้องยอมรับว่าในประวัติศาสตร์ สิบหก ปีที่ผ่านมา บี ที ซี ให้ผลตอบแทนชนะทุกสินทรัพย์ ถ้ามองในเกมระยะยาวแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี บี ที ซี มีโอกาสเป็นสินทรัพย์หลักที่ช่วยเกษียณได้จริง ๆ แต่คำว่าพอหรือไม่พอขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละคนด้วย ลองคิดง่าย ๆ นะ ตอนเกษียณ หนึ่ง บี ที ซี มีมูลค่า สิบ ล้านบาท คนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ค่าใช้จ่ายไม่สูง อยู่ต่างจังหวัดพึ่งพาระบบน้อยๆ อาจจะใช้เงินแบบเดือนละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ก็อยู่แบบโอเคได้นานมาก แต่ถ้าต้องการใช้ชีวิตแบบในเมือง ค่าใช้จ่ายเดือนละ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาท บวกค่ารักษาพยาบาล บวกค่าเดินทาง บวกเงินใช้ระหว่างลูกหลาน แบบนั้น หนึ่ง บี ที ซี จะเริ่มไม่พอทันทีในอีก สิบถึงสิบห้า ปี อย่าลืมนะ ว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ ค่าใช้จ่ายเราไม่ได้แช่แข็งไว้ ความต้องการตอนอายุ หกสิบ ไม่เหมือนตอนอายุ สามสิบห้า และความเสี่ยงเรื่องสุขภาพก็เป็นปีศาจเงียบๆ ที่กินเงินหนักมากกว่าการผ่อนรถด้วยซ้ำ หลายคนเก็บเงินมา สามสิบ ปี แต่แพ้ค่ารักษาพยาบาลปีเดียวหมดทั้งก้อนก็มี เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าควรตั้งเป้าว่า หนึ่ง บี ที ซี พอไหม สิ่งที่ตอบได้จริง ๆ คือ มันพอสำหรับบางไลฟ์สไตล์ และไม่พอสำหรับบางชีวิต แต่อีกมุมที่โคตรจริงคือ ถ้าคนยุคนี้ไม่มีสินทรัพย์แข็งๆ แบบนี้เลย แล้วถือแต่เงิน fiat ก็แทบจะการันตีว่าเกษียณจะเหนื่อยมากกว่าเดิมอีก เพราะเงินเฟ้อทำให้ความฝันของคำว่าพอ มันแพงขึ้นทุกปี แล้วการเก็บเงินเดือนละหมื่นในธนาคารไม่ได้ช่วยให้รอดในโลกที่เงินถูกพิมพ์เพิ่มแบบไร้เพดานเลย จริง ๆ แล้วคำถามที่ถูกต้องกว่าคือ เกษียณควรมี บี ที ซี กี่เหรียญ ไม่ใช่ หนึ่ง บี ที ซี พอไหม และบางคนก็คิดแบบ ขอให้มีให้ได้ก่อนเหอะ ศูนย์จุดหนึ่ง บี ที ซี ยังไม่มีเลย ฮ่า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 ซึ่งนี่คือความจริงของยุคนี้ คนส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจเรื่องเกษียณ แต่สนใจว่าจะรอดพรุ่งนี้ไหมด้วยซ้ำ การพูดว่ามี หนึ่ง บี ที ซี อาจจะดูไกลเกินไปสำหรับหลายคน แต่การเริ่มเก็บนิดหน่อยเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ไปเรื่อยๆ แบบ ดี ซี เอ อาจจะทำให้เป้าหมายนี้ใกล้ขึ้นแบบที่ไม่รู้ตัว ที่สำคัญคือ บี ที ซี มันไม่ใช่คำตอบทั้งหมด แต่เป็นเครื่องมือหนึ่งที่สู้เงินเฟ้อได้ดีมากๆ การเกษียณไม่ควรมาจาก บี ที ซี อย่างเดียว ควรมีหลายแขน หลายฐาน เช่นรายได้ Passive ตัวอื่น รายได้เสริม ทุนที่สร้างไว้ตอนทำงาน เพราะถ้าทุกอย่างไปผูกกับสินทรัพย์เดียวมันก็เสี่ยงเหมือนกัน หนึ่ง บี ที ซี พอไหม พอถ้าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ฟุ้งฟิ้ง และ บี ที ซี โตตามที่โลกกำลังมุ่งไป ไม่พอถ้ายังใช้ชีวิตเหมือนทำงานอยู่ มีค่าใช้จ่ายสูง หรือเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดระหว่างทาง และคำตอบที่ดีที่สุดคือ เป้าหมายไม่ใช่แค่ หนึ่ง BTC แต่คือชีวิตที่ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหมดก่อนลมหายใจหมด
อีกอย่างที่หลายคนลืมคิดไปก็คือ ความผันผวนของ BTC มันไม่ได้เลวร้ายเสมอไปนะ เพราะความผันผวนนี่แหละ ที่ทำให้ BTC โตแบบก้าวกระโดดได้ แต่เมื่อพูดถึงการเกษียณ สิ่งที่คนต้องการจริง ๆ ไม่ใช่การเติบโตแบบหวือหวา แต่เป็นความมั่นคงแบบยาวๆ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงบอกว่า BTC ดี แต่ไม่ควรเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของเงินเกษียณ เพราะวันหนึ่งมันอาจขึ้นแบบบ้าคลั่ง แต่บางวันมันก็อาจลงจนใจหายได้เหมือนกัน และถ้าช่วงนั้นดันเป็นช่วงที่คนต้องถอนเงินมาใช้ ก็จะกลายเป็นจังหวะที่ทำร้ายตัวเองได้ง่ายมาก หลายคนเลยจะบอกว่า หนึ่ง BTC เป็นเรือชูชีพมากกว่าจะเป็นเรือสำราญ คือมันช่วยให้รอดได้ดี ถ้าระบบเงิน fiat พัง แต่จะเอาไปอยู่อย่างสุขสบายแบบไม่คิดมาก ก็อาจจะไม่พอขนาดนั้น ช่วยได้ แต่ไม่ใช่ครบทุกอย่าง ซึ่งถ้ามองความจริงแบบแฟร์ๆโลกอนาคตมันไม่ใช่แค่หนึ่งเส้นทาง มันคือหลายเส้นทางที่เกิดพร้อมกันได้ บางเส้นทาง Bitcoin โตจนเป็นสินทรัพย์หลักของโลก แต่บางเส้นทางก็อาจเฉื่อย ลากยาว หรือติด regulation ที่ทำให้มันเติบโตได้ช้ากว่าที่คิด เพราะงั้นการวางแผนเกษียณ มันต้องเผื่อหลายทาง ไม่ใช่หวังพึ่งเหรียญเดียวให้ทำงานแทนเราไปตลอด สามสิบ ปี ที่น่ากลัวจริง ๆ คือคนจำนวนมากกำลังมองคำว่า หนึ่ง BTC เป็น shortcut แบบเดียวกับคอนเทนต์ยุคก่อนที่บอกว่า มีคอนโดหนึ่งห้องแล้วให้เช่าก็พอแล้ว หรือมีทอง สิบ บาทก็พอเกษียณคำพูดพวกนี้มันตายเพราะโลกเปลี่ยนเร็วมากไง แบบเดียวกับที่วันนี้เรากล้าพูดไหมว่า ค่าเช่าจะขึ้นตลอด ไม่กล้าแล้ว เพราะเศรษฐกิจมันพลิกเป็นรายปี ฉะนั้นคำว่า หนึ่ง BTC พอไหม มันก็เหมือนกัน มันขึ้นกับบริบทโลกในช่วงนั้น ไม่ใช่สูตรสำเร็จ ถ้าจะพูดแบบลึกๆอีกมุมหนึ่ง BTC ไม่ได้เอาไว้ใช้เกษียณอย่างหรู แต่มันเอาไว้ใช้ซื้อความปลอดภัยทางการเงินมากกว่า เหมือนเป็นตาข่ายรองรับชีวิต ถ้าระบบเงิน fiat เกิดวิกฤต หรือการออมแบบเก่าถูกดูดมูลค่าจนหมด BTC นี่แหละ ที่จะช่วยดึงให้เราไม่ตกลงไปชนพื้นแบบเจ็บหนักได้ มันคือเหรียญที่ช่วยให้เรามีความมั่นใจว่า no matter ว่าโลกจะพังแค่ไหน เรายังมีอะไรที่รัฐแตะไม่ได้ ซึ่งความรู้สึกแบบนี้มันมีค่ามากกว่าราคาตลาดของเหรียญอีกนะ และถ้าจะคิดแบบคนหัวเกษียณจริง ๆ ควรคิดแบบนี้ เป้าหมายไม่ใช่การมี หนึ่ง BTC แต่คือการมีอิสรภาพทางการเงินระดับหนึ่ง ซึ่ง หนึ่ง BTC เป็นหนึ่งในเครื่องมือ ไม่ใช่คำตอบเดียว ถ้าในอนาคต BTC โตถึง ห้า ล้านถึง สิบ ล้านบาทต่อเหรียญ คนมี หนึ่ง BTC ก็ถือว่ามีasset ที่หนักพอสมควรแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ว่าพอแน่นอน เพราะชีวิตคนมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ การคิดว่ากูต้องมี หนึ่ง BTC ให้ได้ มันสร้างแรงกดดันให้ตัวเองแบบไม่จำเป็นด้วยนะ เพราะถ้าวันนี้มี ศูนย์จุดศูนย์ห้า BTC ก็ยังดีกว่าไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์และความจริงคือหลายคนที่ไปถึง หนึ่ง BTC เขาเริ่มจากหลักร้อยบาท หลักพันบาททั้งนั้น DCA ไปเรื่อยๆ แบบไม่รีบ ไม่โลภ แล้ววันหนึ่งมันก็ประกอบร่างขึ้นมาเองเหมือนเลโก้ แต่วิธีคิดที่อันตรายคือ ยังไม่มี หนึ่ง BTC เลย ยังไม่รวย ยังไม่พร้อมเกษียณ ซึ่งมันไม่จริงเลย มันไม่ได้วัดความพร้อมจากเหรียญ แต่จากระบบการใช้ชีวิตทั้งหมด ถ้าจะคุยแบบเปิดใจสุดๆ อีกอย่างที่ไม่มีใครบอกคือ การเกษียณเร็วไม่ได้เกี่ยวกับ หนึ่ง BTC อย่างเดียว แต่เกี่ยวกับรายจ่ายต่ำ รายได้ที่ไม่ต้องทำงานตลอดเวลา และสินทรัพย์ที่โตทันเงินเฟ้อ ถ้าตรงนี้ครบ ต่อให้มีแค่ ศูนย์จุดห้า BTC ก็อาจพอกว่า หนึ่ง BTC ที่ถือคนเดียวแต่ใช้ชีวิตเปลืองก็ได้ เพราะชีวิตไม่ใช่เกมสะสมเหรียญ แต่เป็นเกมที่ต้อง balance ความเสี่ยง เวลา สุขภาพ และความสุขทั้งหมดรวมกัน สิ่งที่ควรคิดต่อตอนนี้คือ แล้วควรมีเท่าไหร่ ซึ่งความจริงตอบไม่ได้แบบเป๊ะๆ เพราะมันขึ้นกับชีวิตแต่ละคน แต่ถ้าเอาเฉลี่ยโลก การมี หนึ่ง BTC คือการติด top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนทั้งโลกแล้วนะ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่สามารถสะสมได้ขนาดนั้น ดังนั้นมันไม่ใช่เป้าหมายเล็กๆ ด้วยซ้ำ มันคือเป้าหมายใหญ่ระดับชีวิตเลย แต่เป้าหมายใหญ่ไม่ได้แปลว่าพอสำหรับชีวิตทุกแบบ ต้องคิดลึกกว่านั้น และต้องยอมรับความจริงอีกข้อหนึ่งว่า การเกษียณในอนาคตมันไม่ใช่ภาพแบบสมัยก่อนที่นั่งอยู่บ้าน ปลูกต้นไม้ทำอาหารไปวัด แล้วอยู่ไปเรื่อยๆ เพราะเราเจอโลกที่dynamic มากกว่าเดิมเยอะ ทั้งเทคโนโลยี ทั้งค่าครองชีพ ทั้งความเสี่ยงเรื่องงาน เรื่องเศรษฐกิจ มันเปลี่ยนไวขนาดที่เดือนนี้กับเดือนหน้าไม่เหมือนกันด้วยซ้ำ ดังนั้น สินทรัพย์ที่ปลอดภัยและไม่โดนลดค่าจึงเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าพูดแบบง่ายๆที่สุด หนึ่ง BTC ไม่ได้เป็นตัววัดว่าเกษียณได้หรือไม่ได้ แต่เป็นตัววัดว่ารอดแค่ไหนในโลกที่เงินเฟ้อพุ่งไม่หยุด ถ้าพูดให้ชัดที่สุดคือ การมี หนึ่ง BTC ไม่ได้การันตีว่าชีวิตจะหรู แต่การไม่มีอะไรเลย การไม่มีสินทรัพย์แข็งๆนี่แหละ ที่การันตีว่าเหนื่อยแน่นอน
พอเริ่มลึกลงไปถึงแก่นจริง ๆ ของคำว่าเกษียณ ก็จะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องเวลาที่เหลืออยู่ และคุณภาพชีวิตในเวลานั้นต่างหากที่สำคัญที่สุด หลายคนอยากมีเงินเยอะๆก่อนเกษียณ แต่สุดท้ายกลับไม่มีเวลาหรือสุขภาพไปใช้มัน ซึ่งมันคือความขมของมนุษย์ยุคใหม่อย่างแท้จริง เพราะโลกสอนให้เราสะสมเงิน แต่ไม่เคยสอนให้เราสะสมอิสระ เวลา หรือความสบายใจเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วการมี หนึ่ง BTC จะช่วยเรื่องนี้ยังไง มันช่วยเรื่องไม่ต้องกังวลเงินเฟ้อได้ แต่ไม่สามารถซื้อเวลาที่หายไปได้อยู่ดี
คนจำนวนมากเลยชอบคิดแบบสุดโต่งว่า ถ้ามี หนึ่ง BTC จะไม่ทำงานแล้วนะ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นหรอก การเกษียณไม่ใช่การหยุดทำงาน แต่คือการหยุดทำงานที่เราไม่อยากทำแล้วต่างหาก ถ้าในอนาคต หนึ่ง BTC ช่วยให้ไม่ต้องแบกงานที่เกลียดเพื่อแลกกับเงินทุกเดือน นั่นแหละถึงเรียกว่าพอ แต่ถ้าคุณยังต้องทำงานที่ไม่อยากทำ ยังต้องนอนไม่หลับเพราะห่วงค่าใช้จ่าย ยังต้องคิดว่าจะจ่ายค่ารักษาได้ไหม แบบนั้นจะมี หนึ่ง BTC หรือ สิบ BTC ก็ไม่เรียกว่าเกษียณหรอก มันแค่เปลี่ยนจากความกังวลรูปแบบหนึ่ง ไปเป็นความกังวลอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้น และจริงๆ ถ้าคิดแบบลึกๆ ไปอีกหนึ่งชั้นคำว่า หนึ่ง BTC พอไหม มันไม่ใช่คำถามหาจำนวนเงิน แต่มันคือคำถามหารูปแบบชีวิต เพราะถ้าคุณต้องการใช้ชีวิตแบบสบาย มีเวลา มีสุขภาพ มีความสงบ มีอิสระ มีแผนสำรอง คุณต้องใช้เงินมากกว่า หนึ่ง BTC แน่นอน แต่ถ้าคุณต้องการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่แข่งขันกับใคร ไม่ต้องตามเทรนด์ ไม่ต้องอัพไลฟ์สไตล์ตามคนอื่น อาจจะใช้ไม่ถึงด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเรามองชีวิตแบบไหน ไม่ใช่ว่า BTC มีกี่เหรียญ อีกเรื่องที่โคตรสำคัญคือการเกษียณไม่ได้วัดด้วยอายุ แต่วัดด้วยอิสรภาพของใจ ถ้าถึงวันที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่ต้องตัดสินใจด้วยเงิน ไม่ต้องเลือกงานเพราะกลัวเงินไม่พอใช้ ไม่ต้องทนอะไรที่ไม่อยากทน เพราะกลัวรายได้หาย นั่นแหละคือเกษียณแบบแท้จริง ถึงตอนนั้นจะมีน้อยกว่า หนึ่ง BTC ก็ยังดีกว่ามี สิบ BTC แต่ยังถูกงานบังคับชีวิตอยู่ทุกวัน ถ้าให้พูดแบบตรงๆเลยก็คือ หนึ่ง BTC มันไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันเป็นเกราะป้องกันในโลกที่ทุกวันคือสงครามเล็กๆ ของค่าครองชีพ มันปกป้องคุณจากระบบเงิน fiat ที่กินเงินคุณทุกวินาที มันปกป้องคุณจากการพิมพ์เงินของรัฐ มันปกป้องคุณจากการตัดสินใจผิดๆของคนที่คุณไม่รู้จัก แต่มากำหนดราคาในชีวิตคุณ เช่น ธนาคารกลางหรือรัฐบาล มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอนเลยสักอย่าง เพราะฉะนั้นคำว่าพอไหมมันไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์ แต่มันคือสภาพจิตใจด้วย ถ้าถามว่า หนึ่ง BTC พอไหม ถ้าคุณยังชีวิตแบบหาเงินเป็นเดือนๆใช้เงินเป็นเดือนๆอยู่ตลอด มันอาจไม่พอ แต่ถ้าคุณใช้มันเป็นส่วนเติมเต็มระบบ ไม่ใช่ตัวแทนของทุกอย่างในชีวิต มันอาจเพียงพอแบบเหลือเฟือก็ได้ โดยเฉพาะถ้าคุณมีรายได้อื่นที่เข้ามาเรื่อยๆ ถึงจะน้อยแต่สม่ำเสมอ ความจริงอีกอย่างที่ต้องพูดคือในอนาคตสภาพเศรษฐกิจมันไม่เหมือนเดิมเลย สิ่งที่วันนี้ดูพออาจจะไม่พอในอีก สิบ ปี และสิ่งที่วันนี้ดูไม่พออาจพอแบบเหลือเฟือในอีก สิบ ปี ดังนั้นคำตอบที่ดีที่สุดคือ เก็บ BTC ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ชีวิตคุณไหว และอย่าหยุดเรียนรู้ด้านการเงิน เพราะความรู้ต่างหากคือสินทรัพย์ที่ไม่มีวันลดมูลค่า มันคือสิ่งที่อยู่ข้างคุณแม้ตอน BTC ลงก็ยังไม่หายไปไหน
พูดให้เห็นภาพแบบง่ายๆเลยก็คือ ถ้าคุณมี หนึ่ง BTC แต่ไม่มีวินัย คุณรอดไหม ยาก แต่ถ้ามีวินัย มีความรู้ มีการใช้เงินที่มีคุณภาพ ต่อให้มีแค่ ศูนย์จุดห้า BTC ก็อาจอยู่แบบสบายๆได้ เพราะคนที่รอดไม่ใช่คนที่เก็บได้มากที่สุด แต่เป็นคนที่เข้าใจเงินมากที่สุดต่างหาก หลายคนตอนนี้เลยไม่ได้ตั้งคำถามว่าจะมี หนึ่ง BTC ไหม แต่ตั้งคำถามว่าจะเริ่มยังไงให้ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนดี ซึ่งเป็นคำถามที่ฉลาดกว่าด้วยซ้ำ เพราะมันพาเราเข้าเกมแบบยาวๆ โดยไม่หลอกตัวเองว่าจะวิ่งไปสู่ หนึ่ง BTC ในคืนเดียว มันคือสะสมทีละนิด แต่สะสมแบบถูกวิธี ซึ่งเป็น mindset ของคนที่รอดจริง ๆ และสุดท้ายที่สุด ถ้าให้ตอบในแบบที่จริงที่สุดก็คือ พอหรือไม่พอ มันขึ้นอยู่กับชีวิตที่คุณอยากใช้มากกว่าจำนวน BTC ที่คุณมี แต่สิ่งเดียวที่มั่นใจได้คือ การมี BTC ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน ยังดีกว่าไม่มี แล้วต้องต่อสู้กับเงินเฟ้อแบบมือเปล่า ดังนั้นอย่ากังวลว่ามีแค่ไหน ให้กังวลแค่ว่าได้เริ่มหรือยัง และคุณกำลังเดินไปข้างหน้าจริง ๆ หรือเปล่า
ตอนนี้เรามี eBook สองเล่มที่ตั้งใจทำมาก ๆ ออกมาแล้วนะครับ ทั้งสองเล่มเขียนแบบเล่าให้เพื่อนฟัง อ่านง่ายสุดใครก็เข้าใจได้ เล่มแรกคือ รู้เรื่อง Bitcoin ให้จบในเล่มเดียวสำหรับคนไม่มีเวลา เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลา แต่อยากเข้าใจว่า Bitcoin คืออะไรทำงานยังไง และทำไมมันถึงมีมูลค่า อ่านจบในวันเดียวเข้าใจครบทั้งระบบแบบไม่งงเลยครับ เล่มที่ สอง คือ ประวัติการเงินโลก ฉบับเข้าใจง่ายจนตาสว่าง แบบเล่าให้เพื่อนฟัง เล่าตั้งแต่ยุคที่มนุษย์ยังไม่มีเงิน ไปจนถึงยุคทองคำดอลลาร์ และโลกดิจิทัลยุคใหม่ อ่านแล้วจะเห็นภาพใหญ่ของเงินแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ ถ้าอยากโหลดตัวอย่างฟรี หรือสั่งซื้อ แอด Line ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง TAEMI MONEY ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่ผมเล่าทุกสัปดาห์ และถ้าใครอยากเลี้ยงน้ำผมสักแก้ว ก็กด Super Thanks ด้านล่างได้เลยครับ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ คือพลังใจให้ผมอยากทำต่อ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ TAEMI MONEY ฟังแล้วรวยขึ้นนิดนึงทุกตอน